ไฟเลี้ยวเดิมๆของน้องนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ นี่แน่นอนนะคะว่า ยังไงก็มองไม่เห็นอ่ามาใหม่นะคะ สดสดร้อนร้อนๆนะคะสำหรับน้องเกียคานิวาของเรานะคะ ที่เข้ามาอัปเกรดนะคะ ชุดไฟท้ายนะคะ เช้าสิบโมงนะคะ ของวันเสาร์นะคะ อ่าให้ดูไฟเดิมๆนะคะ ของน้อง โอเค สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องข้าวหอมอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ วันที่ สิบสาม นะคะ ก็อยู่ที่ DK นะคะ สาขากาญจนาภิเษกซอย เก้า นะจ๊ะ วันนี้ก็ต้อนรับน้องเกียคานิวาของเรานะคะ มีทุกวันจริงๆนะคะ ไม่ออกข้างนอกก็มาที่ร้านนะคะ อ่าสำหรับน้องเกียคานิวาของเรานะคะ ก็เข้ามาอัปเกรดนะคะ ชุดไฟท้ายนะคะ เพราะว่าไฟท้ายเดิมๆเนี่ยแน่นอนนะคะ พี่ๆมองไม่เห็นและที่สำคัญคือลูกค้าไปโดนชนนะคะ ไปโดนรถเฉี่ยวมาเรียบร้อยนะคะ มีบาดแผลเรียบร้อยนะคะ ก็เลยเข้ามาทำการอัปเกรดนะคะ เนื่องจากไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ก็เลยมองไม่เห็นนะคะ รถที่ขับขี่ตามหลังมานะคะ อ่าให้ดูบาดแผลนะคะ ที่โดนเฉี่ยวชนมานะคะ ด้านข้าง นี่นะคะ นี่แหละค่ะ สาเหตุที่ต้องเข้ามาอัปเกรดไฟที่ DK นะคะทำไมถึงเข้ามาที่ DK นะคะหนึ่งคือแน่นอนได้ไฟเลี้ยวที่สว่าง และที่สำคัญคือไฟสว่างคมชัดนะคะ อ่า นี่น้องๆเรากำลังทำการ แรปนะคะ กั้นรอยนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ใส่ใจนะคะ เออพี่โดกั้นรอยทำไมอะครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นรอยรถลูกค้าครับ ก็เลยกั้นไว้ก่อน
อ๋อป้อง อ๋อป้องกันไว้ก่อน
ครับ ป้องกันไว้ก่อน
อืมนี่นะคะทีมงานเรานะคะ เล็กๆน้อยๆทุกจุดเลยนะคะพี่ตูนเราจัดการ เรียบร้อย สวัสดีครับคุณตูน อ่า คุณทุกวันจริงๆนะ
ปังไม่ไหวช่วงนี้
เออไม่อ่านี่ก็ทำการกั้นรอยเสร็จเรียบร้อยนะคะ เหลือถอดอย่างเดียวนะคะ แต่ก่อนถอดนะคะ น้องข้าวหอมจะพามาชมนะคะ ไฟเดิมนะคะ ความสว่างของไฟเดิมเนี่ย สว่างแค่ไหนนะคะ แล้วฟังก์ชันไฟเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะจ๊ะ อ่า มาเริ่มต้นกันที่ไฟเบรกเดิมๆเลยนะคะ อ่าเหยียบเบรก นี่นะคะ ไฟเบรกเดิมๆนะคะ จะมีแค่ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามด้านบนนะคะ จะไม่มีชิ้นกลางให้นะคะ ปล่อยเบรก เปิดไฟหรี่ นี่นะคะ ไฟหรี่เดิมนะคะ ย้ำเลยนะคะว่ามองแทบไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนธรรมดานะคะ แสงแทบไม่มีเลยนะคะ พี่ๆมอง เห็นไหมนะ คือแสงมองแทบแบบ ไม่มีแสงเลยอะค่ะ เนี่ย อ่าจำภาพไฟเดิมๆไว้นะคะ อ่าไฟหรี่เสร็จแล้วมาต่อกันที่ไฟเลี้ยวพามาครับ นี่นะคะไฟเลี้ยวเดิมๆนะคะของน้องนะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะ นี่แหละค่ะเวลาขับขี่นะคะก็คือเวลาคนขับจี้ตูดมามองยังไงก็มองไม่เห็นนะคะเพราะไฟเลี้ยวมันอยู่ด้านล่างนะคะนี่แหละค่ะสาเหตุที่ลูกค้านะคะเข้ามาอัปเกรดไฟที่ DK หนึ่งคือไฟเลี้ยวนะคะแน่นอนก็คือไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าอยู่ด้านล่างนะคะและที่สำคัญคือลูกค้า โดนเฉี่ยวตูดมาเรียบร้อยนะคะ นี่ โอเคนะคะอันนี้น้องข้าวหอมให้ดูไฟเดิมๆนะคะพี่ๆจำภาพไฟเดิมไว้นะคะยังไม่ได้อัปเกรดนะคะแล้วเดี๋ยวน้องข้าวหอมจะมารีวิวตอนเสร็จให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ จะมีความต่างขนาดไหนและที่สำคัญคือไฟเลี้ยวจะสว่างขนาดไหนนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมตอนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทีมช่างเราทำงานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะหลังจากที่อัปเกรดเสร็จแล้วความต่างของน้องและความสว่างของน้องเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวรอติดตามชมเลยนะคะ อ่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอัปเกรดนะคะชุดไฟท้ายนะคะน้องเกียคาร์นิวาลของเรานะคะหลังจากอัปเกรดเสร็จแล้วนะคะความต่างเนี่ยจะต่างขนาดไหนและที่สำคัญคือไฟเลี้ยวจะสว่างจริงหรือเปล่านะคะมาเริ่ม กันที่ไฟเบรกเลยนะจ๊ะอ่าเหยียบเบรก นี่นะคะคือไฟเบรกเดิมๆนะคะย้ำแล้วนะคะว่าจะมีแค่ซ้ายขวาแล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะตัวชิ้นกลางจะไม่มีให้นะคะ อ่าปล่อยเบรก อ่าฟังก์ชันที่สองนะคะก็คือไฟเลี้ยวนะคะเปิดไฟเลี้ยวค่ะ นี่นะคะ ไฟเลี้ยวที่ DK ย้ำหลายๆเคสมากนะคะว่าเป็นไฟเลี้ยวสีเหลืองนะคะเวลาเปิดนะคะสังเกตนะคะตัวข้างล่างแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ เวลาเปิดติดและดับพร้อมกันนะคะไม่มีดีเลย์นะคะและที่สำคัญคือเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะคะ สีคมชัดมาก นี่ ใช้งานได้จริงนะคะอ่าปิดไฟเลี้ยว อ่ามาโหมดกลางคืนกันบ้างนะคะอ่าเปิดไฟหรี่ นี่นะคะคือพอเปิดไฟหรี่นะคะจะเป็น welcome light ให้นะคะก็คือวิ่งเช็คสถานะให้ซ้ายขวานะคะเพิ่มความทันสมัยและสวยงามไปอีกแบบเลยอ่าปิดไฟหรี่ เปิดอีกรอบจ้า นี่ สวยมากนะคะ อ่าเหยียบเบรก นี่นะคะขณะเปิดไฟหรี่นะคะเหยียบเบรกนะคะก็คือความสว่างเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ปลอดภัยแน่นอนนะจ๊ะปล่อยเบรก เปิดฉุกเฉิน อ่า ไฟเลี้ยวชัดเจนนะคะสว่างปลอดภัยนะคะทั้งข้างบนข้างล่างนะคะ อ่าก็เสร็จไปอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับน้องเกียคาร์นิวาลของเรานะคะสำหรับการอัปเกรดนะคะชุดไฟท้ายนะคะเพราะว่าคือก่อนมานะคะไฟเดิมๆน้องข้าวหอมก็รีวิวให้ดูแล้วเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะคะว่าความสว่างไม่มีเลยนะคะและที่สำคัญคือไฟหรี่ด้านบนนะคะเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดาซึ่งความสว่างไม่มีแน่นอนก็สองไฟเลี้ยวนะคะไฟเลี้ยวเดิมๆอยู่ด้านล่างนะคะแน่นอนว่าเวลาขับขี่บนท้องถนนจริงๆนะคะเวลาเขาขับจี้ตูดเนี่ยยังไงก็มองไม่เห็นนะคะพี่ๆอ่าและที่สำคัญคือลูกค้าเคสนี้นะคะโดนเรียบร้อยนะคะก็เลยเข้าต้องเข้ามาอัปเกรดนะคะไฟเลี้ยวที่ DK นะคะเน้นย้ำว่าลูกค้าดูมาหลายที่แล้วนะคะก่อนที่จะเข้ามาที่ DK นะคะทำไมลูกค้าถึงเลือกไฟที่ DK นะคะน้องข้าวหอมข้าวหอมก็กล้าพูดได้เลยว่าไฟเลี้ยวที่ DK นะคะสว่างกว่าที่อื่นแน่นอนแต่ที่สำคัญคือไม่ต้องพูดเรื่องสินค้านะคะถ้าสินค้าไม่ดีจริงนะคะน้องข้าวหอมไม่วิ่งไปติดตั้งที่ศูนย์นะคะงานเยอะที่ศูนย์คือเยอะมากนะคะวิ่งติดตั้งทุกวันนะคะได้รับความไว้วางใจจากศูนย์เลยนะคะสินค้านะคะมีรับประกันให้ถึงสองปีนะคะมีปัญหาเข้ามาเลยนะคะที่ DK จับเปลี่ยนให้หมดนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มหรือมีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะนั่นคือไม่ใช่ DK นะคะที่เก็บ คืออยู่ในวารันตีแต่ไปเก็บตังค์ลูกค้ามันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะอ่าอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะโอเคสำหรับเคสนี้นะคะลูกค้าก็ได้ความสว่างความสวยงามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพี่ๆทุกท่านนะคะที่ ที่สนใจนะคะไฟท้ายนะคะโทรหาป๋าเดียเขาโดยตรงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ นะคะย้ำนะคะว่าเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้นงาน DK ต้องออกจาก DK เท่านั้นนะจ๊ะ